ชุบคุกกี้นะตัวครบตัวครบตัวครบ
ไม้อย่าแยกกันนะไม้อย่าแยกกันนะ
โดนยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอขึ้นมารอขึ้นมารอขึ้นมาไม้อย่าแยกกันนะ
กดน้อยนะอย่าประมาท
ใช่ใช่ใช่
เล่นใจเย็นใจเย็นเย็นเท่านั้น
ข้างนอกใจเย็นเลยนะข้างนอกใจเย็นนะมึงมึงใจเย็นนะ เฮ้ยเวลาถ้ากูถ้ากูตายอ่ะมึงชุบหรือไม่ก็ต้องส่งเสียงบอกกันนะไม่ใช่แบบปล่อยเงียบปล่อยซึมนะ
ระแวงระแวงรถไออีโวเราอยู่นะ
ปล่อยให้ระแวงไปเลยเสียเวลาไปไอเหนือระวังนะถ้าเกิดว่าเขาแอบไปไล่มึงอ่ะมึงหลบหลบก่อนก็ได้นะ
เจอเจอตำรวจแล้วพี่ไม่ไม่ผมอยู่ข้างบ้านเลยผมเนียนอยู่พี่
เออเข้าใจแต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบให้เขามาไล่มึงเพื่อเสียผลประโยชน์นะ
อ่าได้ได้ได้
ยังยังตำรวจยังไม่เข้าตำรวจยังไม่เข้า มันปาทะลุประตูไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนอ็อบเจกต์ที่ว่าบังประตู
ใช่ไหมคือรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมกูหน้าขาว
เตรียมตัวให้พร้อมไม่อย่าติดเล่นนะ ข้างในเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
โดนยิงโดนยิง
เฮ้ยไม่ต้องไปยืนนะเขายิงแล้ว
ยิงนะ คุมรถไม่ได้มาคุมไม่ได้
ถ้าเขาจะถ่วงเวลาก็เสียเวลาไปอะ
ก็เข้า เขาติดตัวเข้านะ
เขาเข้าแล้วเขาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วโดนระเบิด
ไม้ระเบิดเลยไม้ไม้ไม้ ไม้
ดันดันไปสุดนะอย่าอย่าอย่าเล่นตรงบันไดนะอย่าเล่นตรงบันไดนะ
ลงมาแล้ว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 
ดันลงไปให้สุดเลยดันลงไป
มีดดูดิลงไปเล่นล่างเลยมีดลงไปเล่นล่าง
ช่วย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 
โดนยิงโดนยิงโดนยิงอยู่นะ
ตายป่ะยูยูไม่ตายใช่ไหมมีใคร
อุ้มศพเขาออกไปด้วย
เฮ้ยโอเคเล่นเยอะๆชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบศพขึ้นมาข้างบน
ชุบคุกกี้นะตัวครบตัวครบตัวครบ เอามันครบหน่อย
มาตัวนี้ตัวนี้ตัวแดงตัวแดงแดงพี่ตัวแดงพี่แดงมาตัวแดง
เฮ้ยตำรวจจะหมดแล้วใจเย็นตำรวจจะหมดแล้วตำรวจจะหมดแล้ว
หน้าบ้านสองคนหน้าบ้านตำรวจสองคน
ตำรวจจะหมดแล้วตำรวจจะหมดแล้วใจเย็น
กันหน่อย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 
เอาศพมาพี่เอาศพมา
พี่ประสาทตายพี่ประสาทตายหน้าบ้านพี่พี่ประสาทตายหน้าบ้านมาช่วยพี่ประสาทหน่อย
เพื่อนตำรวจ
ตำรวจขึ้นมามาเล่นข้างในก่อนมาเล่นข้างในก่อนเอาข้างในให้หมดก่อนเอาข้างในให้หมดก่อน
ซ้ายมือพี่ประกาศซ้ายมือ
ตำรวจเขาดันขึ้นไปนะ เล่นกันไม่ต้องกี่คน
ซ้ายมือซ้ายบ้านอ่ะ
เจ๊สวยจัดดึงตำรวจขึ้นมาตำรวจขึ้นมาพี่ยิงปืนให้อยู่ตรงนี้
ซ้ายบ้านไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ซ้ายผมดิ
มีด
เร็วๆแบลพี่ประสาทเร็วๆยิงกดให้
เอามีดลุมจุ่มครับเอามีดลุมจุ่มครับ
มันอยู่หน้าบ้านเลยพี่หน้าบ้านสามคน
โอเคโอเคเดี๋ยวดาวออกไปใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นข้างในข้างในคณะข้างในคณะ
เอาชนะข้างในก่อน
เอ่อแม็กตายแล้วเขาตาย
โจ๊กมึงลุมจุ่มดิมึงลุมจุ่มมาดิ
ด้านนอกพี่
สวยเพื่อน
ดันออกมาข้างหน้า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  เอาศพกระโดดข้างในเอาศพข้างใน
เขาขึ้นไป
เข้าไป
แล้วเตรียมรีเตรียมรีใครออกได้ออก
เฮ้ยอุ้มศพตำรวจไปด้วยอุ้มศพตำรวจไปด้วย
เอามากางไปดันออกไป
ข้างบนเอามากางข้างบน ยิงให้ยิงให้ยิงให้
สามไปพี่
เฮ้ยต่อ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 ยดีกว่าต่อยดีกว่า
ในบ้านเคลียร์ในบ้านเคลียร์ในบ้านเคลียร์แล้ว
ต่อยต่อยก็ได้ถ่วงเวลาต่อยก็ได้ต่อยถ่วงเวลาก็ได้
เพื่อนชุบคิมชุบคิมชุบคิม
ต่อยไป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 
ต่อยทำไมวะ
เขาจะได้ไม่ต้องดึงศพไงพี่ดึงศพ
กระทืบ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 
จะไปไหนจ๊ะจะไปไหนจ๊ะ
กระทืบไอ้เกียร์เอาตำรวจไป
จะไปไหนจ๊ะ
ตำรวจไป
จะไปไหนจ๊ะ
ตำรวจโดนยิง
ปล่อยมาเดี๋ยวกูอุ้มเองคนนี้ศพคนนี้
ไอ้เกียร์เอาตำรวจไป
ปล่อยปล่อยปล่อยศพดิปล่อย
จะไปไหนจ๊ะพี่ตำรวจ
กระทืบกระทืบกระทืบสวยกระทืบ
พี่ตำรวจจะไปไหน
กระทืบไปกระทืบไป
หืม
นั่นแหละกระทืบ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 
เฮ้ย
กระทืบไปกระทืบไปเอออย่าตีกันเอง
จะไปไหนจ๊ะ
กระทืบไปกระทืบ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 
หืม
สวยโอ้โหเยอะโอ้โห
จะไปไหนพี่จะไปไหนพี่พี่ไปไหนพี่
ขาวนี่
พี่จะไปไหนพี่
ตามอีกมวยไทยเขาไม่ซ้ำกันหรอกคนนอนอ่ะเข้าใจป่ะอันนี้มัน เอ็ม บี เอ อันนี้ M M เขาเรียกอะไร เอ็ม เอ็ม เอ เออมวยกงมวยกงนี่
หืม
แหมมวยไทยเขาไม่ซ้ำกันหรอกพี่ เอ็ม เอ็ม เอ มวยกงอันนี้มวยกง
อ้าวเขาตายเลย
บ้า
เฮียโดนกระทืบตาย
เชี่ยกระทืบตาย